Pac System สวัสดีค่ะลูกค้า วันนี้นะคะแอดมินมีโปรชุดพร้อมใช้งานมานำเสนอค่ะ นั่นก็คือเมื่อซื้อชุดพร้อมใช้งาน สี่ ตัวขึ้นไปนะคะ จะได้รับส่วนลดนะคะ หนึ่งร้อย บาททุกชุดขึ้นไปเลยค่ะลูกค้า โปรดีมากๆเลยนะคะ ส่วนลดตั้ง หนึ่งร้อย บาทนะคะลูกค้า วันนี้นะคะที่มานำเสนอก็เป็นชุด แปด ตัวค่ะลูกค้าของ Hikvision นั่นเองลูกค้า รับประกันมากถึง สาม ปีนะคะ ทั้งเครื่องบันทึกและตัวกล้องนะคะ ในระหว่างที่ลูกค้านำไปใช้แล้วเกิดปัญหาใดๆเนี่ยสามารถแจ้งบริษัทกลับมาได้เลยนะคะ เราส่งเคลมให้ได้ทันทีนะคะ วันนี้นะคะชุดพร้อมใช้งานก็มี เจ็ด ชิ้น เจ็ด อย่างด้วยกันนะคะ ลูกค้า เริ่มที่ หนึ่ง เลยนะคะ มีเครื่องบันทึกค่ะ ต่อมานะคะเป็นกล้องค่ะ สเปคที่นำเสนอวันนี้ก็คือกลางวันภาพสีกลางคืนขาวดำพร้อมไมค์บันทึกเสียงนะคะ ต่อมาค่ะลูกค้าเป็นบาลันนะคะ บาลันก็ตามจำนวนกล้องเลยนะคะ ต่อไปอะแดปเตอร์ค่ะลูกค้า อะแดปเตอร์แบบกล่องแบบนี้เลย ต่อมานะคะเป็นกล่องกันน้ำค่ะลูกค้ากล่องกันน้ำคือแบบคุณภาพดีมากๆ และตามมาด้วยฮาร์ดดิสก์นะคะ ลูกค้าฮาร์ดดิสก์ให้ไปเลยหนึ่งลูกจุกๆค่ะลูกค้าคะต่อมานะคะเป็นสายแลนค่ะลูกค้าแบกให้ดูเลยนะคะ สายแลนนะคะ บวกไฟด้วยนะคะ ลูกค้าลูกค้าไม่ต้องยุ่งยากเลยนะคะ แล้วในเซตนี้นะคะเซตแปดตัวที่มานำเสนอนะคะ อาจจะขึ้นรูปภาพไม่ครบนะคะ ซึ่งราคานะคะวันนี้ชุด แปด ตัวนะคะ อาจจะตั้งไม่ครบนะคะ แปด ตัวนี้นะคะ เราให้ไปในราคา หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสองร้อย บาทนะคะ ลูกค้ายังไม่พอนะคะ ลดราคาจากที่บอกเบื้องต้นด้วยนะคะ ว่าลด หนึ่งร้อย บาทไปอีกนะคะ และมากกว่านั้นลูกค้าส่งฟรีไปอีกค่ะ โปรแบบนี้นะคะ มีให้ตั้งแต่วันนี้ถึงสิ้นเดือนกรกฎาคมนี้นะคะ ลูกค้า ถ้าไม่อยากพลาดโปรโมชั่นดีๆนะคะ รีบแคปหน้าจอนี้แล้วทักแชทมาที่ ไลน์ แอดด้านล่างได้เลยนะคะ แอดมินรอตอบอยู่นะคะ สินค้าคุณภาพดีแบบนี้ลูกค้าต้องมาลองแล้วนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ